สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Skylanders Ring of Heroes นะครับ วันนี้จะมาตอบคำถามโลกแตกตัวหนึ่งที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากครับ ตอนระหว่าง live stream ก็คือแบบผมเพิ่งมาเล่นตัวไหนน่าใช้ ปั้นตัวไหนดี รีหาตัวไหนดี วันนี้เจก็เลยคัดมาให้ครับ 13 ตัวที่แบบว่าเก่ง แล้วก็สามารถหาได้ง่าย เหมาะกับมือใหม่ใช้มากๆครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่สนใจจะเติมเงินเกม Skylander แบบถูกสุดในตลาดนะครับ ก็จะขอแนะนำเป็นร้าน Easycard เลยครับ ก็คือเติมกับทางร้านเนี่ยคุ้มกว่าเติมเองมากๆครับ อย่างแพ็คราคา 3,000 บาทเนี่ยเติมผ่านทางร้านก็เหลือราวๆ 2,300 กว่าๆเอง แล้วก็ทางร้านรับเติมทุกแพ็คเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แพ็คที่โชว์อยู่ในจอนะ อย่างแพ็คกิจกรรมใหม่ตัวล่าสุดที่แบบได้หิน skill คุ้มๆเนี่ยทางร้านก็รับเติมเหมือนกันนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจช่องทางการติดต่อก็ตามบนจอเลยนะครับ หรือว่าจะดูจากด้านล่างคลิปก็ได้ครับ จะมีแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว ทีนี้กลับมาต่อที่ตัวเนื้อหาของเรา ก็ตัวหาง่ายที่จะพูดถึงวันนี้นะครับ ก็คือจะพูดถึงเฉพาะระดับสีฟ้ากับระดับสีม่วงนะครับ ซึ่งก็อาจจะมีบางคนถามว่า เอ้ย อย่างนี้มันก็ไม่เก่งเท่าตัวระดับสีทองสิ ปั้นไปจะดีหรอ ไม่เปลืองทรัพยากรหรอ ก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างเรื่องของความเก่งนะครับ ก็ใช่ครับ ตัวระดับสีฟ้ากับสีม่วงเนี่ยสู้ตัวทองไม่ได้ แต่นี่คือถ้าเกิดเราเทียบที่เราอัพสุดแล้วเหมือนกันนะครับ คือถ้าเกิดอัพตันแล้วเหมือนกัน ตัวทองเก่งกว่าเยอะก็จริง แต่ว่าทรัพยากรในการอัพเนี่ยครับก็ถือว่าใช้เยอะกว่ามากๆเลยครับ แล้วถ้าเกิดเทียบเป็นตัวฟ้าที่แบบอัพตันแล้วกับตัวทองที่ยังอัพไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเนี่ย อย่างนี้ตัวฟ้ากินขาดเลยนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่ตอนแรกๆเนี่ยก็คือจะนิยมปั้นตัวระดับสีฟ้า ระดับสีม่วงเนี่ยมาผสมในทีมเยอะๆครับ ช่วยให้ทีมมันแบบเก่งช่วงแรกขึ้นมาก่อน จะได้เหมือนแบบไปลงด่านระดับสูงๆได้ของรางวัลมากขึ้น จะเรียกว่าเป็นตัวช่วยฟาร์มในช่วงแรกก็ได้ครับ ดังนั้นอย่างตอนแรกๆที่เขานิยมกันนะครับก็จะเป็นแบบเช่นทอง 1 ม่วง 1 ฟ้า 2 ไม่ก็ทอง 1 ม่วง 2 ฟ้า 1 อะไรเงี้ยครับ คือตัวทองส่วนใหญ่ช่วงแรกนะครับก็คือจะใช้กันแค่ตัวเดียว หรือไม่ก็เต็มที่ไม่เกิน 2 ตัวเงี้ยครับ โดยที่นี้จริงๆในช่องเจมีทำคลิปไกด์สำหรับมือใหม่ไว้อีก 2 ตัวด้วยนะครับ ก็คือจะเป็นรวมเทคนิคสำหรับมือใหม่กับเรื่องของการทำของทำรูน ก็ยังไงจริงๆส่วนตัวเชียร์ให้ดู 2 ตัวนั้นด้วยครับ คือคลิปมันอาจจะยาวนิดนึงนะครับ แต่คิดว่าน่าจะช่วยได้อยู่ น่าจะดีกว่ามาลองผิดลองถูกเอง แล้วก็เสียทรัพยากรฟรีๆแบบตอนเจเล่นช่วงแรก โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคร่าวๆเดี๋ยวเราไปเริ่มดูทีละตัวกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเจ้าแฟตวิงครับหรือว่ามังกรดิน อันนี้เป็นตัวสาย sup นะครับระดับสีฟ้า ก็คือเดี๋ยวเราเริ่มจากสีฟ้าก่อนนะครับแล้วค่อยต่อที่ม่วง ตัวนี้เราอาจจะเคยได้ยินคนพูดถึงกันมาบ้างแล้วใช่ไหมครับว่าแบบเอ้ยมังกรดินมันเทพมากเลยนะ มาถึงเนี่ยปั้นตัวแรกเลยแบกทีมได้ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับตอนแรกเนี่ยแฟตวิงถือว่าแจ่มมาก แล้วก็จริงๆนอกจากที่มันจะหาง่ายเพราะว่าเป็นเกรดสีฟ้าแล้วใช่ไหมครับไอตัวแฟตวิงเนี่ยมันมีแจกจากด่านเนื้อเรื่องด้วยนะครับ ส่วนจุดที่ทำให้เจ้าแฟตวิงมันเด่นมากเนี่ยก็คือจะเป็นตัว skill heal ของมันเลยครับ skill ที่ 2 skill นี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็น skill heal ที่แบบว่า heal แรงโอเคเลยครับแล้วก็ใช้งานง่ายด้วย เพราะว่าเนี่ยครับใช้ mana แค่ 2 cooldown ก็แค่ 2 เองครับแล้วแถมได้ความอึดเพิ่มมาด้วย ก็คือนั่นแหละครับพอเราอัพ skill เต็มนะครับมันจะแบบว่า heal แรง heal รัวมากเลยครับดังนั้นก็สามารถใช้เจ้าแฟตวิงเนี่ยแหละครับในการผ่านคอนเทนต์ที่แบบเป็นสู้กับคอมนะครับได้ทุกคอนเทนต์เลยในเกม ตัวนี้จะมีข้อเสียแค่นิดเดียวครับก็คือตัวมันเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างบางครับก็คือถ้าเกิดสมมติไปคอนเทนต์ยากๆเนี่ยอาจจะต้องมีเพื่อนช่วยรับ damage ให้หน่อย แล้วก็อย่าง skill แรกของมันนะครับก็ถือว่าเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่ใช้ได้เหมือนกันที่เอฟเฟกกับ damage เนี่ยอาจจะถือว่าไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับแต่ว่าก็เป็น skill ที่ใช้ง่ายอีกเหมือนกันเพราะว่าเนี่ยครับใช้ mana แค่2แล้วก็ cooldown แค่2นะครับ ถัดมาตัวที่2นะครับก็ยังอยู่ที่ระดับสีฟ้าอยู่ครับจะเป็นเจ้า Eruptor หรือว่าลูกชิ้นไฟนะครับตัวนี้เราอาจจะเจอกันใน arena ค่อนข้างบ่อยใช่ไหมครับก็ตัวมันเองเนี่ยถือว่าเด่นที่ skill 1หรือว่า skill ยั่วยุของมันเนี่ยแหละครับคือมันจะเป็น skill ที่แบบกิน mana น้อยมากเลยครับใช้ mana 1 cooldown แค่2แล้วก็ลดอึด2ด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความที่ cooldown มันแค่2แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ยั่วยุมา2 turn เนี่ยก็คือเจ้า Eruptor เนี่ยมันแทบจะเรียกได้ว่ายั่วยุได้ตลอดเวลาเลยครับหลักๆก็คือเด่นที่ตรงนี้แหละครับที่แบบยั่วยุได้ตลอดไม่มีต้องรอ turn อะไรงี้เลย แล้วก็อย่าง skill 2ของมันที่เป็น skill โจมตีโดนทุกตัวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็น skill ที่ใช้ mana แค่2มีเวลา cooldown แค่2แต่ว่าลดความอึดหรือว่าตัวก่อนเนี่ยได้2ทั้งทีมเลยนะครับก็คือจริงๆเอาแค่จ่าย2 mana นะครับแล้วลดอึด2ของอีกฝั่งหนึ่งทั้งทีมเนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วแต่ว่ามันก็มีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือเนี่ยครับจะมีโอกาส 30% นะครับที่จะลดพลังโจมตีอีกฝั่งหนึ่ง 20% เป็นเวลา3 turn ก็ติดนานใช้ได้เลยครับ3 turn ถัดมาตัวที่3นะครับจะเป็นเจ้า Inictor หรือที่บางคนเขาเรียกกันว่ากันดั้มไฟครับก็อันนี้ยังอยู่ในระดับสีฟ้าอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายโจมตีครับหลักๆที่มันเด่นๆเนี่ยก็คือจะมาจากตัว skill 2ของมันครับก็เป็น skill ใช้งานง่ายอีกแล้ว mana 2 cooldown 2นะครับแต่ว่าได้ลดความอึดเนี่ยถึง4เลยนะครับก็คือเหมือนเดิมว่าเอาแค่ mana 2 cooldown 2ลดอึด4เนี่ยก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย skill นี้ทำให้น็อกได้ด้วยน็อกนะครับอธิบายง่ายๆสมมุติเราลดเกราะอีกฝั่งหนึ่งได้ถึง0แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเรายัดด้วย skill ที่มันมีน็อกซ้ำเข้าไปเนี่ยศัตรูจะติดสถานะน็อกครับซึ่งมันจะทำให้เหมือนแบบติด stun ไปเลยเงี้ยครับก็คือทำอะไรไม่ได้เนี่ยไป turn หนึ่งเลยโดยที่อย่างการน็อกเนี่ยจริงๆใช้ได้กับทุกสถานการณ์เลยนะครับแต่ว่าจะ peak มากๆตอนที่แบบใช้สู้กับบอสเงี้ยครับเหมือนแบบเราสู้กับบอสที่มัน damage ใส่เราแรงๆเงี้ยครับการที่เราแบบน็อกมันได้ turn หนึ่งนะครับก็ถือว่าช่วยได้เยอะเลยลด damage ที่ตัวละครเราจะได้รับเนี่ยได้เยอะเลยครับ ถัดมาตัวที่4นะครับจะเป็นเจ้าชิลครับก็อันนี้เรายังอยู่ในระดับสีฟ้าอยู่นะครับชิลเนี่ยจะเป็นตัวแทงธาตุน้ำครับซึ่งถ้าเกิดสมมติเทียบกับอีรัปเตอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเก่งทั้งคู่เลยครับเด่นกันคนละแบบ skill แรกของชิลนะครับก็นี้จะเป็น skill ที่แจกเอฟเฟกต์ยั่วยุครับก็คือใช้ง่ายเหมือนกัน mana 2นะครับ cooldown 2แล้วก็ยั่วยุ2 turn ก็คือจะเป็นยั่วยุตลอดเวลาได้เหมือนเจ้าอีรัปเตอร์เลยครับแล้วก็นอกจากนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังป้องกันให้ตัวเองด้วยนะครับซึ่งสามารถไป combo กับตัว passive มันได้เหมือนกันก็คือ passive ของมันเนี่ยมันบอกว่าถ้าเกิดสมมุติเรามี buff เพิ่ม defense อยู่กับตัวนะครับเวลาเราโดนศัตรูโจมตีเนี่ยศัตรูนะครับจะมีโอกาสติดสถานะเอฟเฟกต์แช่แข็งด้วย3 turn ด้วยนะครับนานมากเอฟเฟกต์แช่แข็งเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่ครับปวดอยู่ก็คือศัตรูที่โดนเข้าไปนะครับพวก cooldown skill เนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับแล้วก็อย่าง skill 2นะครับก็มีเอฟเฟกต์แช่แข็งเหมือนกันก็คือเป็น skill โจมตี3เป้านะครับแล้วตัวที่โดนเข้าไปเนี่ยมีโอกาสติดแช่แข็งด้วยก็คือโดยรวมถือว่าเป็นแท้งที่ป่วนใช้ได้เลยครับแล้วก็สามารถ combo กับทีมแช่แข็งได้ด้วย ถัดมาตัวที่ 5 นะครับจะเป็นเจ้า Steel Elf ครับก็อันนี้จะเป็นตัวสีฟ้านะครับตัวสุดท้ายแล้วเป็นสายทำ damage ครับหลักๆของ Steel Elf นะครับก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากมายครับแต่ว่า damage เนี่ยถือว่าแรงใช้ได้เลยครับก็คือแบบติดคีง่ายด้วยแล้วเวลาคีเนี่ยแรงขึ้นด้วยอย่าง skill 2ของมันนะครับจะเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวครับซึ่งถ้าเกิดสมมติโจมตีแล้วติด critical นะครับก็ได้ damage เพิ่มเติมขึ้นมาอีกคือปกติเวลาตีติดคีเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดสมมติคีด้วย skill นี้เนี่ยก็คือยิ่งแรงขึ้นไปอีก แล้วก็อย่างตัว skill passive ของมันนะครับก็คือถ้าเกิดสมมติมันโจมตีให้ศัตรูตัวนึงเนี่ยติดร่างแหลกหรือว่าน็อกได้เนี่ยมันจะเสกเอฟเฟกต์ลอบกัดให้กับตัวเองครับแล้วหลังจากที่ได้ตัวเอฟเฟกต์ลอบกัดนะครับก็คือไม่ได้จบแค่นั้นนะครับก็ตัวมันเองเนี่ยได้ buff เพิ่มมาด้วยได้เพิ่มอัตรา critical นะครับกับเพิ่มพลังโจมตีขึ้นมาก็คือโดยรวมตามที่บอกไปครับไม่ได้มีแบบลูกเล่นอะไรมากมายแต่ว่า damage เนี่ยแรงจัดจ้านเลยครับ ถัดมานะครับตัวที่ 6 ก็อันนี้จะเริ่มเข้าสู่ระดับสีม่วงแล้วครับก็ตัวแรกนะครับจะเป็นเจ้า Roller Bound ครับเป็นสาย damage ตัวนี้เนี่ยนอกจาก damage ของตัวมันเองที่จัดจ้านแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยก็นิยมเอามาเป็น leader ทีมด้วยครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ผู้นำของมันเนี่ยก็คือได้อัตรา critical นะครับทั้งทีมเลยครับเพิ่มขึ้น 10% ถือว่าดีมากครับแล้วก็หลักๆที่ damage มันแรงเนี่ยก็คือถ้าเกิดเจ้า Roller Bound นะครับโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะตัดกำลังอยู่เนี่ยพลังโจมตีของมันนะครับเพิ่มขึ้น 40% เลย 40% นี่ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็คือ combo กับตัวเองได้ด้วยมันต้องตีตัวที่ติดตัดกำลังใช่ไหมครับแล้วก็ skill 1 skill 2ของมันเนี่ยมีโอกาสติดตัดกำลังทั้งคู่เลยนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้าสเปคครับก็ตัวนี้เป็นตัวทำ damage อีกเหมือนกันแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่แบบ damage จัดจ้านมากเป็นที่นิยมมากเลยครับหลักๆของเจ้าสเปนนะครับก็คือมันจะเล่นกับการที่ตัวมันเองเนี่ยมี buff เยอะๆครับเหมือนแบบ buff ยิ่งเยอะยิ่งเก่งเป็นทวีคูณดังนั้นก็เลยนิยมเล่นกับตัวที่แบบแจก buff เยอะๆเช่นแบบซูลูเนี่ยครับที่เป็นตัว sup ที่แบบให้ buff เยอะมากคืออย่างเราดู skill 2มันเนี่ยครับมันบอกว่าถ้าเกิดตัวมันเองนะครับมี buff 2อย่างขึ้นไปเนี่ยก็คือทำ damage เพิ่มเติมครับแล้วก็ที่เพิ่มเติมที่ว่าเนี่ยแรงมากๆเลยนะครับคือมี buff เยอะๆเนี่ยก็แรงอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วยิ่งมี damage เสริมเข้ามาอีกยิ่งแรงไปใหญ่เลยครับ แล้วก็ตัวมันเองนะครับต่อให้ไม่ได้ combo เนี่ยจริงๆก็สามารถหา buff ให้ตัวเองได้ง่ายมากเลยนะครับเพราะว่าอย่าง skill 1เนี่ยมันก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติโจมตีเป้าหมายที่มี buff นะครับก็จะมอบเอฟเฟกต์เสริมพลังให้ตัวเองด้วยคูณ2แบบสุ่มหรือว่าอย่างตัว skill passive นะครับมันก็บอกว่าถ้าเกิดสมมติโจมตีให้ศัตรูแบบร่างแหลกหรือว่าน็อกได้เนี่ยขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังนะครับมา4อันก็โดยรวมก็ไปตามนั้นแหละครับยิ่ง buff เยอะยิ่งเก่งเป็นทวีคูณแล้วก็หา buff ให้ตัวเองได้ไม่ยากด้วย ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้า Air Strike ครับก็อันนี้เป็นสายทำ damage อีกเหมือนกันแต่ว่าอย่างของ Air Strike เนี่ย damage มันจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนเจ้าสเปซหรือเจ้า Roller Bound ที่พูดถึงตะกี้นะครับแต่ว่าจะเน้นเสริมการป่วนเข้ามาแทน skill ที่เด่นสุดก็จะเป็น skill 2ของมันเลยครับเล็งจุดอ่อนเพราะว่าแบบใช้งานง่ายมากแล้วก็ผลดีมากก็คือนี่นะครับใช้ mana แค่1 cooldown แค่2แต่ว่าลดอึดได้4เลยนะครับแล้วก็ทำให้น็อกได้ด้วยที่สำคัญมันบอกว่า skill นี้เนี่ยจะเป็นการโจมตีที่แบบแม่นยำเสมอนะครับตีโดนตลอดแล้วเวลา Air Strike ตีโดนเนี่ยมันจะมีโอกาส 75% ด้วยนะครับที่แบบจะปลด buff ของศัตรูออกอย่างหนึ่งแล้วก็สุ่ม buff ให้ตัวเองอย่างหนึ่งก็คือยิ่งมันได้โจมตีถี่เท่าไหร่ก็คือยิ่งดีใช่ไหมครับจะได้แบบปลด buff เยอะๆดูด buff เยอะๆแล้วตัวมันเองก็ได้ตีถี่ด้วยครับเพราะว่าตามที่บอกไปว่า skill เนี่ยใช้ mana น้อย cooldown น้อยโดยที่อย่างเจ้า Air Strike นะครับก็คือส่วนตัวเจมีใช้เหมือนกันแล้วก็มีทำแบบรีวิวเต็มๆไว้ให้แล้วครับถ้าเกิดใครสนใจตัวนี้เพิ่มเติมนะครับก็ดูคลิปตัวนั้นเพิ่มเติมก็ได้ ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าแฟร์วูฟครับ อันนี้ก็เป็นตัวสาย damage เหมือนกัน แต่ว่าจะอารมณ์เดียวกับแบบแอร์สไตล์เนี่ยครับ คือไม่ได้แบบเป็น damage จ๋านะครับ มีเรื่องของการป่วนเข้ามาผสมด้วย ตัวมันเองจะเด่นที่ skill 3ที่สุดเลยครับ ที่แบบเป็น skill ที่ป่วนด้วย แล้วก็แบบพลิกเกมได้ด้วย ก็คือสมมติมันโจมตีศัตรูนะครับ จนแบบว่าเกิดอาการร่างแหลกหรือว่าน็อกเนี่ย มันจะเสกเอฟเฟกต์ยั่วยุให้เพื่อนนะครับที่มีพลังป้องกันเยอะสุด 3 turn ซึ่ง skill นี้เนี่ยมันถือว่าค่อนข้างป่วนนะครับในแบบ PVP เช่นแบบว่าสมมติเรากำลังรุม damage ใส่ตัวหนึ่งอยู่นะครับแบบฆ่ากำลังจะตายแล้วเนี่ยอยู่ดีๆเจ้าแฟร์วูฟเนี่ยมันไปเสกยั่วยุใส่ตัวอื่นถูกไหมครับกลายเป็นว่าเราไม่ได้ปิดตัวที่เรากำลังรุม damage ไปต้องไปตีตัวอื่นแทน แล้วระหว่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดทีมเขาตัว sup ยังไม่ตายนะครับก็ heal ขึ้นมาเต็มอีกไอ้ที่เราตีตัวก่อนหน้านี้ไปก็แบบจะหายไปเลยเงี้ยครับ ถัดมานะครับ Smolder Dash อันนี้ก็เป็นสาย damage เหมือนกันครับธาตุไฟ คือตัวสีม่วงที่แบบเด่นๆเนี่ยจะเป็นตัวสาย damage ไปแบบซะเยอะเลยครับก็สำหรับ Smolder Dash skill แรกเนี่ยถือเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่แบบดีมากเลยครับเพราะว่ามีโอกาสทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะฟื้นฟูไม่ได้กับระเบิดเป็นระยะเวลา 3 turn ครับคือไอ้ฟื้นฟูไม่ได้หรือว่าห้าม heal เนี่ยถือว่าเด็ดมากเลยนะครับใน PVP เพราะว่าเป็น skill หลักเลยครับที่ใช้ในการล้มตัวแท้งแข็งๆ คือบางทีเราไปเจอตัวแท้งที่แบบหนาๆเลยนะครับเอายังไงก็ไม่ลงเนี่ยส่วนใหญ่จะตายอย่างเดียวเลยครับตายจากการโดนห้าม heal เนี่ยแหละครับแล้วก็อย่าง skill ที่2นะครับเป็น skill โจมตีแบบที่ต้องชาร์จด้วยซึ่งโอเคเหมือนกัน เพราะว่าเนี่ยครับใช้ mana 2 cooldown 2แล้วก็เวลาชาร์จ1ใช่ไหมครับถือว่าใช้เวลาแบบแป๊บเดียว แล้วได้ลดอึดมา 5 เลยนะครับแล้วก็จริงๆตัว Smolder Dash เนี่ยเขานิยมเอามาเป็น lead ทีมด้วยนะครับเพราะถ้าเกิดสมมติเราเล่นทีมไฟเนี่ย attack ของพรรคพวกธาตุไฟนะครับในทีมเพิ่มขึ้น 20%ครับทุกตัวเลย ถัดมานะครับเจ้าฟีดเบดหรือว่าลิงน้ำอันนี้ก็เป็นสายทำ damage เหมือนกันครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเด่นที่เรื่องของตัว skill หมู่ของมันครับคือแบบ skill หมู่เนี่ยแรงมากกวาดมอนหายไวมาก บางคนเขาเลยปั้นตัวนี้มาเพื่อแบบใช้ในการฟาร์มด่านโดยเฉพาะก็มีนะครับเพราะแบบช่วยให้จบด่านไวฟาร์มไวเงี้ยครับก็หลักๆมันจะเด่นที่ตัว skill 2ของมันนะครับก็คือโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูเนี่ยติดแช่แข็งด้วย ซึ่งมันจะ combo กับตัวเองได้ครับก็คือสมมติโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะแช่แข็งนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยจะหายจากแช่แข็งแต่ว่าโดน damage เพิ่มเติม ก็คือจริงๆเราสามารถใช้ตัวลิงน้ำแบบเดี่ยวๆได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องแบบไปอยู่ในทีมแช่แข็งอะไรงี้นะครับแล้วก็อย่างตัว passive เนี่ยทำให้แรงยิ่งขึ้นไปอีกครับก็คือเวลาโจมตีติด critical นะครับ attack เพิ่มขึ้นมาอีก 30%ก็คือหลักๆตัวนี้จะเป็นเน้นแบบ damage pure ๆเลยครับ damage หมู่ ถัดมานะครับจะเป็นเจ้า T-Rex ครับก็อันนี้จะเป็นตัวแท้งนะครับที่แบบว่าแข็งมากยืนได้นานมาก บางทีเจอใน arena เนี่ยรู้สึกว่าเจ้า T-Rex เนี่ยน่ากลัวกว่าแท้งระดับตำนานหลายๆตัวด้วยนะครับ skill ที่เด่นๆของมันนะครับก็คือจะเป็น skill 2นี่แหละครับเป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับซึ่งเมื่อโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยตัวมันเองนะครับก็ได้ฟื้นเลือดครับ 10%ของ Max HP แล้วก็หลังจากนั้นไป2 turn เนี่ยมันจะมีแบบค่อยๆเด้งเลือดด้วยครับคือแบบตอนแรกปุ๊บฮิวเลย แล้วก็ค่อยเด้งเลือดอีก2 turn เท่านั้นไม่พอนะครับตัว passive ของมันเนี่ยก็เพิ่มความถึกขึ้นมาอีกครับก็มี defense เนี่ยเพิ่ม 20%แล้วก็เวลาใกล้ตายนะครับเลือดต่ำกว่า 40%เนี่ยมันจะเพิ่มการฟื้นฟูของตัวเองด้วยครับก็คือแน่นอนว่า combo กับ skill ตะกี้ได้ ก็คือโดยรวม T-Rex มันอาจจะไม่ได้เป็นแทงที่แบบมี skill ป่วนอีกฝั่งหนึ่งอะไรมากมายนะครับแต่ว่าแค่ตัวมันเองเนี่ยแหละครับที่แบบว่าแข็งมากแค่นี้ก็ถือว่าทำหน้าที่แทงได้แบบดีมากๆแล้วครับ สุดท้ายนะครับตัวที่ 3 ก็จะเป็นเจ้า Super Shot Steel Elf ครับก็อันนี้เป็นตัวทำ damage อีกแล้ว เป็นตัวทำ damage ที่แบบ damage จัดจ้านด้วย แล้วก็ใช้งานง่ายด้วย ก็คืออย่างสมมุติเราดูจากตัว skill โจมตีของมันนะครับ คือแบบใช้งานง่ายมากเลยครับ mana 1 cooldown 2หรือว่าอย่างอีก skill นะครับ เป็น skill ที่ต้องชาร์จก็จริง แต่ว่าก็ชาร์จแค่ turn เดียว แล้วก็ mana 1 cooldown 2อีกเหมือนกัน ก็คือสรุปว่าตัว Super Shot เนี่ย skill ใช้ mana 1ทั้งนั้นเลยนะครับ ใช้งานง่ายมาก แต่ว่าถึงจะบอกว่าเป็น skill ใช้ mana น้อยเนี่ย ก็ต้องบอกว่า damage เนี่ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัว passive ที่แบบเสริมให้ตัวเองได้อยู่ครับ ก็คือเวลามันชาร์จเนี่ย มันได้รอบกัดใช่ไหมครับ แล้วเวลามันติดรอบกัดเนี่ย ก็คือได้เนี่ยครับเพิ่มอัตรา critical เพิ่ม damage critical ด้วย ก็โดยรวมใครแบบมองหาตัวทำ damage ที่แบบใช้ mana น้อยๆ เอาไว้ต่อ combo เนี่ย Super Shot ก็น่าสนใจมากนะครับ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงถ้าเกิดใครอยากทำคลิปเรื่องไหนเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดถูกใจยังไง ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม